ลือสนั่นเลยล่ะค่ะว่าคุณแม่ของลิซ่าBLACKPINK เตรียมฟ้องคลับเฮ้าส์Toxic หลังวิจารณ์แรงลามถึงลูกสาว สืบเนื่องจากกรณีที่ห้องคลับเฮาส์พูดคุยเหยียดหยามคนอีสานโดยเฉพาะใช้ชื่อห้องแตกต่างกันออกไปเช่น อีสานมีหน้าที่แค่เกี่ยวข้าวให้คนกรุงเทพ คนอีสานคือซอมบี้ในชีวิตจริง พูดเหยียดแรงจนมีคนทนไม่ไหวขออัดคลิปเสียงมาเผยแพร่บนโลกโซเชียล ทั้งนี้ยังลามถึงลิซ่าBLACKPINK โดยใส่ร้ายว่า LISA ทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่นักร้อง เนรคุณแผ่นดิน ลืมกำพืดตัวเอง ถ้าอีสานดีจริง LISA ก็คงกลับมาอยู่บ้านแล้ว อีกทั้งยังมีการพูดถึงศิลปินเกาหลีในเชิงเหยียด และยังเหยียดความหลากหลายทางเพศ โดยล่าสุดในทวิตเตอร์ได้มี account หนึ่งออกมาเผยข้อความว่า แม่ลิซ่าBLACKPINK เตรียมดำเนินคดี 100% เพราะพูดชื่อลิซ่าBLACKPINK เฉพาะเจาะจง เป็นศิลปินเกาหลีที่มาจากอีสาน แล้วพูดให้เสียหาย มันคือระบุเฉพาะเจาะจงเลย มันจะมี LISA ไหนอีกที่เป็นศิลปิน แล้ววันนี้จะมาบอกว่าอาจจะหมายถึง LISA คนอื่นก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นข้อความทวิตเตอร์ดังกล่าวยังไม่มีแหล่งที่มาชัดเจน แต่ถ้าลองย้อนกลับไปเมื่อปี 2551 YG Entertainment ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ชื่อดังของเกาหลีใต้ ค่ายต้นสังกัดของลิซ่าBLACKPINK เคยฟ้องดำเนินคดีค่ายเพลงในประเทศไทย อย่างบริษัท RS จำกัด หลังละเมิดลิขสิทธิ์มิวสิกวิดีโอเพลง I'm Sorry ของศิลปินกัมมี่สังกัด YG Entertainment เป็นมูลค่า 300 ล้านบาท และชาวเน็ตก็ได้แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่าคุยในแท็กก็ได้ค่ะ มีทีมเคยพูดแล้วว่าแม่ LISA เขาฟ้องจริงๆ แต่ไม่เปิดเผยข้อมูลมาก และทีมชาวอีสานก็ยืนแจ้งความไว้แล้ว เห็นบอกต่อๆกันว่าแม่ LISA จะดำเนินคดี แต่ไม่เห็นตัวต้นข่าวเลยว่าแม่จะทำจริงหรือเปล่า หรือว่าคนพูดต่อกันเอง เราเห็นว่าแม่ LISA ดำเนินคดี แต่ตัว IG ตัวข่าวอะไรเรายังไม่เห็นแม่ออกมาพูดเลย หมายถึงว่าเห็นมีการออกมาพูดกัน แต่ไม่เคยเจอแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเลย สมควรคิดแล้วว่าแม่ LISA จะชนะคดีแน่นอน เป็นเราก็โกรธค่ะมาด่าลูกเราขนาดนี้ ถ้าหากว่าฝ่ายนั้นจะมายกมือไหว้กราบขอโทษ ก็อยากให้แม่ LISA ดำเนินคดีต่อ อย่าใจอ่อน เพราะคนพวกนี้ควรได้รับบทเรียน และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ